สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหนุ่มพนักงานส่งพัสดุใช้รถมอไซค์แต่ใจกระบะ เป็นอีกหนึ่งภาพที่ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่เซียนอย่าหาทำนะครับ หลังจากมีผู้ใช้เฟซบุ๊กเพชรพระรามเก้าได้โพสต์ภาพพนักงานขนส่งพัสดุ โดยใช้รถจักรยานยนต์ขนพัสดุมาเต็มคัน บอกเลยว่าไม่เซียนจริงขนเยอะขนาดนี้ไม่ได้ โดยได้โพสต์ระบุว่ามาเท่าไรหมดเท่านั้นของไม่หมดเราไม่หยุด แฮชแท็กพนักงาน J&T สาขากาบัง งานนี้หลังจากภาพดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปนั้นก็ทำโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ